เดี๋ยวเอาสองรสชาตินี้ไปลองกินดีกว่า
เดี๋ยวเอาไปลองหนึ่ง
ยังไม่เคยกินเลย
แล้วก็หนึ่ง
หนึ่งกระปุกหนึ่งซอง สบายดีไปทันสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ก็เป็นวันที่ เทศกาลกินเจก็จะมาแล้วนะคะ เรามาเช็คอาหารเจดูดีกว่าว่า ในเซเว่นมีอะไรมาบ้าง ตอนนี้สายตาป้าทันก็มุ่งไปที่มาม่าเลยนะคะ มาม่าเจ รสชาติต้มยำนะคะ อร่อยถูกใจมากๆเลยนะคะ เคยกินแล้ว ส่วนรสชาตินี้ เอ๊ะ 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 มาใหม่รสชาบู น้ำดำเจ ปีนี้เพิ่งเคยเห็นนะคะเนี่ย มารสชาติใหม่เลยนะคะ ราคากระปุกละ 20 บาท อันนี้ก็เป็นต้มยำนะคะ อันนี้ก็เป็นของชินนะคะ 20 บาทเหมือนกัน อันนี้เป็นมาม่าต้มยำ 14 บาท ปีที่แล้ว 13 บาทหรือเปล่านะ จำไม่ได้เลยนะคะ ส่วนก็ มาดูในส่วนของเป็นมาม่าซองกันบ้างนะคะ ก็มีเหมือนเดิมนะคะ เอ๊ะ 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 ก็มีส่วนที่มาใหม่นี่อะไรเนี่ย
กิมจิ
รสชาติกิมจิฮอตพอตเจ
กิมจิฮอตพอตเจ
มาใหม่เลยนะคะ ปีที่แล้วไม่มีนะ น่าสนใจมากเลยนะคะ
แล้ว
ก็มาดูน้ำพริกนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มีน้ำพริก
ดุ้ง
ไก่กรอบนะคะ สะดุ้งเจ น้ำพริกเห็ดกรอบขี้เมาเจนะคะ
เผ็ดกรอบผัดขี้เมา
ราคาก็จะตกอยู่ที่ซอง
9 บาท
29 บาท นะคะ อันนี้ก็เป็นหมูทอดเจนะคะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ 23 บาทเหมือนเดิมนะคะ
23 บาท
ราคาเท่ากับ เมื่อวานนี้เลยนะคะ นี่เป็นตระกูลน้ำพริกนะคะ อันนี้ก็เป็นตระกูลกระป๋องนะคะ
น้ำพริก
เขาเรียกว่าอะไร ผักกาดหอม อันนี้ก็เป็น
9 บาทเองนะคะ
น้ำพริกนะคะ นิดนึงนะคะ 9 บาท ไว้คลุกข้าวกินนะคะ อร่อย น้ำพริกนรกเจนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นน้ำพริกตาแดงเจนะคะ อันนี้คืออะไรนะ น้ำพริกรส น้ำพริก ขิงเจ ฟองเต้าหู้เจ แล้วก็ อะไรเนี่ย น้ำพริกฮ่องเต้นะคะ โอ้ รู้สึกจะมีน้ำพริกรสต้มยำด้วยนะ ที่มาใหม่ นะคะ ก็เป็นน้ำพริกหลากหลายรสชาติดีนะคะ นี่ก็เป็นในส่วนของนม นะคะ ที่เราสามารถทานได้ในช่วงเจนะคะ ส่วนที่ป้าทันไม่เห็นเลยก็ยังไม่มีมานะคะ ก็คือลาบก้อนเจนะคะ ในส่วนของ CP นั้น
CP ยังไม่มา
ยังไม่มีอะไรมาเลยนะคะ ไปสำรวจเรียบร้อย CP ยังไม่มานะคะ รอกินของ CP อยู่นะคะ ข้าวกล่องก็ยังไม่มานะคะ ส่วนป้าทันนั้นขอเอา2รสชาตินี้ไปลองนะคะ ขอขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ Thank you for watching. See you later.
เดี๋ยวเอาไปลองหนึ่ง
เฮ้งๆรวยๆปังๆทุกบ้านช่องนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็หนึ่ง
กะแซบกะหยังมาถึงบ้านก็จัดเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย